สภาพเราเขาออกแล้วพี่ เฮ้ยมีมือ
หาอะไรบางอย่างหาแว่นหรือเปล่าวะหรือว่าหาผิดหรือว่าหาที่ปิดตาวะนะ โอ้แว่น
เอามาใส่แว่น
กูยังชอบเลย ไม่บอกก็ด้วยโนบิตะ
เออ
เอาแล้วเอาแล้วสภาพเมาออกฤทธิ์ พี่พูดอะไรกับพวกผมสักหน่อยดิ
เออพูดสักหน่อยพี่
อะไร
ออกฤทธิ์ละ <laughs> ดูจากเสียงก็ออกฤทธิ์แล้วฮะ
ตอนนี้ออกฤทธิ์ของจริงครับออกฤทธิ์
พูดอะไรกันไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> เก็บทรงไม่อยู่มาของจริง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มีเสียงทั้งเสียงทั้งภาพเลยนะเนี่ย
เก็บทรงไม่อยู่มาของจริงครับอันนี้
เหมือนพวกเราเป็นตากล้องมานั่งซุ่มถ่ายกีตาร์พี่
<laughs>
ถ่ายเสือกีตาร์แบบ กำลังแบบพางอยู่กับโพงหญ้าพี่แบบ
ไม่
ถือกล้องจับภาพ แล้วก็แชะแชะ เอาแล้วเอาแล้วจะปิดกล้องหรือเปล่า
ไม่ว่า
อะไรอะ ทำอะไรตั้งสติกำลังจะปิดกล้องครับพี่ เอาปิดไมค์เฉยอะไรนะ เอาเมาอีกแล้วเมาอีกแล้วพี่กู ไปหมดแล้วเย้เอาปิดหูเฉย อะไรเนี่ยพี่กูไปหมดแล้วเย้
เอาปิดกล้องไปแล้ว
โอเคปิดกล้องได้ <laughs> พี่เกโอเคเปิดกล้องโอเคโอเค อะไรอะพี่เปิดปิดกล้องทำไมอะ ไม่มีอะไรทำเหรอ
ปุ่มย้ายกล้องอยู่ไหน
มาปุ่มย้ายกล้องอ๋อ
อ๋อไม่ต้องบอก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 
<laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เอา
<laughs> เอา
ปิดกล้องเรา
ปิดกล้องเฉย เอาปิดไมค์เอาอะไรเนี่ย
เอาปิดไมค์ปิดกล้อง
<laughs> อะไรวะเนี่ย
วิลเลียม
ปุ่มเบ็ดไม้
อยู่ไหม
ปุ่มเบ็ดกล้องอยู่ไหน
มึงกดปิดไปแล้วพี่ โอเคเปิดกล้อง หลับต่อเย้
ใครเมาไม่มีไม่ได้เมา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยังไม่ได้ถามเลยว่าเมาหรือเปล่า ร้อนรนนั่นแหละเราอะ
ก็เมา ไม่มาก็ด่าพี่แต่ไม่เมาพี่ไม่ได้เมาเท่าไหร่พี่กินน้ำเยอะ
โอเคพี่
แต่เสียงพี่ดูเมาแล้วพี่
ผมจะบอกอะไรบางอย่าง ผมอัดคลิปอยู่ และผมจะส่งให้เอวา
เอาเพิ่งอ่านเสร็จไม่ใช่เมื่อกี้เกมอะ
โอ้โหพูดคำว่าเอวาปุ๊บพุ่มขึ้นมาเลย
แหมพอพูดเอวาวูบมาเลยนะ แหม
ไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้าย
ถ้าเอาลง YouTube อ่ะ
เรียบร้อยฮะ nice
<laughs> ถ้าเอาลง YouTube อ่ะพี่
แม่ว่าบอกนี่ลูกกูเป็นขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห
ปล่อยให้มันสบายไป
จะตกเตียงไปนะ
ปล่อยให้มันสบายไป
แล้วเราก็จะบอกแม่ว่า พี่วิลเลียมมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
เออ
มึงลองบอกสิอ่ะลองบอกอ่ะบอกอะไรบอกอ่ะบอก
<laughs>
บอกอ่ะ เอาตังค์กู บอก อ่านคลิปเหรอ ฮะ
อะไร
เมื่อกี้พูดอะไรบ้างอ่ะบอกบอกมาบอกมาพูดอะไรบ้าง
พี่ผมอัดคลิปจริง ไม่ได้แสดง
แล้วนี่ เอาขาเนี่ยผมย้ายเนี่ย แน่
เนี่ย
อ๋อ
อัดคลิปเนี่ยอัดคลิปเนี่ย
ผมไม่ได้เมาผมจะทดสอบว่าอ่ะถ้าผมลองทำตัวเหมือนเมาอ่ะดูสิพี่เป็นยังไง
เราก็
เอา
ผมอัดคลิป
จะอัดคลิปไปก่อน
ก็เมื่อวานคุณเมาผมก็แกล้งคุณไง เป็นไงอ่ะ เนี่ยกรรมตามสนองคุณชอบแกล้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้เอวา
ใช่ นี่ไง
ผมไม่ลบ ผมจะส่งให้เอวาโดยตรง ผมไม่แกล้ง อันนี้พูดจริง ไม่พูดเล่น
ใช่
เอาโอ้ทำคลิปแกล้งก็จริงโอ้ยเย้
ไม่ต้องมาพูด ผมจะส่งให้เอวา ไม่ต้องพูด จบ
แล้วเราก็จะตัดช่วงที่แบบ เฉลยความจริงออกไป
จบผมจะส่งให้เอวา ไม่ต้องมาพูดเลยนะ เนี่ยแกล้งดีนะสมควรแล้ว
ทุกคน
สมควรจะส่ง
ครับตอนนี้คือเฟลไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้
ไม่ต้องพูดผมจะส่งให้เอวา ไม่ต้องพูด หยุด
โอ้ยเหี้ย
หุบปากไปเลย ผมส่งแน่
ผิดพลาดครั้งใหญ่ผิดพลาดครั้งใหญ่ไงพี่ผิดพลาดครั้งใหญ่
เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ได้ส่งให้เอวาอย่างเดียว ลง YouTube เนี่ย
โห
กรรมตามสนองแกล้งผมดีนัก
ทุกคนครับคือ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ทุกคนดู
คือแบบ
กรรมตามสนอง เนี่ยได้คลิปแล้วพี่ได้คลิปแล้ว
ก็ทำตามคนในเพจ คนในเพจ คือทุกคนครับคือผมจะบอกว่าคนที่อยู่ในเพจอะพูดจริงเว้ยคือพูดจริงว่าคือแบบอ่ะมีคอนเทนต์นึงอ่ะผม ช่วงแรกๆผมก็ให้ดูแหละ ที่แบบที่ผมโพสที่คุยคนโพสในเพจอะพี่ลองทำตัวแบบเมาๆแล้วลองไปแกล้งเพื่อนดูอ่ะผมก็ทำได้เห็นไหมเนี่ยผลลัพธ์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแกล้งคนอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
ผมส่งให้เอวาไม่ต้องมาพูด ผมส่งแน่ หยุดพูด ผมส่งแน่ เดี๋ยวผมจะส่งให้เอวาเลย เนี่ยกำลังสนองเนี่ย โอเค จบคลิปแล้วเจอกันคลิปหน้า ส่งให้เอวาเลย
พี่ ผมว่า
ปุยครับ
โอเคครับก็
ส่ง
วันนี้ก็มาแกล้งคนนะครับตามคนในเพจก็เฟลนะครับก็โดนแกล้งกลับนะก็ครับผมก็
ผมส่งให้เอวาจริงนะผมไม่ได้แกล้งพูดจริง
พี่ส่ง
คือแบบ
พี่ผมว่าควรส่งพรุ่งนี้ไหม
ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะอาจจะแกล้ง ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะแกล้งสำเร็จนะสำหรับผมนะคือคนอื่นอาจจะแกล้งสำเร็จนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยคือเนี่ยมีแม่เอวาเป็นตัวประกันเนี่ยตอนนี้คือกูหนีไปไหนไม่ได้แล้วมีโอกาสที่แม่เอวาจะเฉกหัวกูถือไม้เรียวแบบไม้เรียวในมือเป็น มีสูงมากนะทุกคนซึ่ง
<laughs>
อย่าเอาไปทำตามแบบในคลิปนะครับอย่าเอาไปทำตามนะก็คือไอเนี้ย
พี่กิต
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาไปตัดและลงคลิป
คือทำข่าวคนใน
เจอกันนะครับบ๊ายบาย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 ไม่ต้องมาพูดนะ
พี่กิต พี่กิต ผมว่าเราควรส่งให้แม่วาพรุ่งนี้ไหมเพราะว่าถ้าคืนนี้แม่วาคงไม่ไลฟ์แม่วาคงไม่อ่อนนะพี่
เอวะเอวะ
เออใช่หลับแล้วแหละเออหลับแล้วหลับไปแล้ว
เราควรส่งให้พรุ่งนี้พี่
เดี๋ยวก็หลับไปแล้ว
พี่ เอวาชอบนอนเที่ยงคืนพี่
เอาจริงเหรอ เออเกมบอกเกมรู้บอก
ใช่
เขายัง
ใช่เอวาชอบนอนเที่ยงคืนเจอกันบาย
โอเคครับก็โอเค